Alpine เล็งอารอนเสียบแทนที่โคลาปินโตในฤดูกาล 2026 ค่ะ สตีฟ นิวเซน กรรมการผู้จัดการของทีม Alpine ออกมาเปิดเผยถึงสถานการณ์ล่าสุดของฟรังโก โคลาปินโต นักแข่งชาวอาร์เจนตินา ที่ตอนนี้ค่ะยังไม่สามารถเก็บคะแนนได้แม้แต่แต้มเดียว นับตั้งแต่เข้ามาแทนที่แจ็คดูฮาน และยังเปิดเผยถึงชื่อของนักขับ ที่มีโอกาสสูงที่สุดที่จะเข้ามาแทนที่ในฤดูกาลหน้า นั่นก็คือพอล อารอน นักขับสำรองของทีมในปัจจุบันค่ะ แม้โคลาปินโตจะได้รับโอกาสลงสนามมากกว่าที่ดูฮานเคยได้รับถึง 2 เท่า แต่ผลงานของเขาก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจค่ะ ส่งผลให้เกิดกระแสวิจารณ์เกี่ยวกับตำแหน่งของเขาในทีม Alpine ซึ่งขณะนี้รั้งอันดับสุดท้ายของคะแนนสะสมประเภททีมผู้สร้างค่ะ อย่างไรก็ตามในช่วง 3 สนามล่าสุด โคลาปินโตทำผลงานได้ดีขึ้นอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในรอบ qualify ที่สามารถทำเวลาได้ดีกว่าเพื่อนร่วมทีมอย่างปีแอร์แกสลีย์ติดต่อกันถึง 3 สนามค่ะ นิวเซนบอกแบบนี้ค่ะ ทีมกำลังประเมินผลงานของโคลาปินโตอย่างใกล้ชิด และหากรักษาฟอร์มการขับในระดับนี้ไว้ได้ ก็ยังมีโอกาสที่จะอยู่กับทีมต่อไปในปีหน้า นอกจากนี้นิวเซนยังเปิดเผยด้วยว่า หากทีมมีการเปลี่ยนนักขับในฤดูกาล 2026 คนที่เข้าข่ายที่สุดอาจมีเพียงพอล อารอน โดยไม่มีแผนพิจารณานักขับคนอื่นในเวลานี้ค่ะสำหรับพอล อารอน ปัจจุบันเป็นนักขับสำรองของทีม Alpine และทำหน้าที่ช่วยงานทีมในสนามแข่ง เขาเคยจบอันดับ 3 ในการแข่งขันฟอร์มูล่า 2 ปี 2024 ตามหลังกาเบรียล บอร์โตเลโต และอิซัก ฮัจจา ซึ่งปัจจุบันต่างก้าวขึ้นมาเป็นนักขับ F1 เต็มตัวแล้วค่ะ ขอบคุณภาพจาก formula1.com ติดตามการถ่ายทอดสด F1 ได้ทาง beIN Sport ผ่านทาง True Vision และ beIN Sport Connect ค่ะ
ถ้าคุณชอบความสนุกและความเร็ว อย่าลืมติดตามพวกเรา WE Motorsport.